สวัสดีค่ะ เจอกันกับนัตตี้พลอยชมพูในคลิปนี้นะคะ เห็นถึงความไม่เรียบร้อยของนัตตี้หรือเปล่าในวันนี้สังเกตดู อะไรรู้ไหม คือนัตตี้แต่งหน้ามาเรียบร้อยแล้ว แต่ตัวดำมาก <laughs> ดูสิ หน้ากับคอกับแขน คนละสีกันเลย ซึ่งมันเป็นเรื่องที่สาวๆทุกคนควรที่จะคำนึงถึงนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราใส่เสื้อผ้าที่แบบต้องโชว์ผิวในบริเวณนี้ หรือว่าต้องโชว์แบบแขนขาอะไรประมาณนี้เนี่ย สิ่งที่ควรคำนึงถึงเนี่ยก็คือว่าเราต้องลง บี บี ผิวกายด้วย ไม่ใช่แต่งแต่หน้าให้มันสวยแล้วตัวเราแบบดำแบบนี้มันไม่โอเคนะคะ คลิปนี้นัตตี้จะมารีวิวในเรื่องของ บี บี ทาผิวกายให้มันดูขาวกระจ่างใสขึ้นเท่ากับผิวหน้าของเรานั่นเอง คือนัตตี้ก็เป็นคนที่ลองนะคะ บี บี ทาผิวกายมาเยอะแยะมากมายหลายแบรนด์แต่ว่าก็มีปัญหาหลายอย่าง เพราะว่าคือนัตตี้เป็นคนที่ขน ค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะคะ เวลาที่ทามันอาจจะติดขนเป็นคราบแบบว่าโอ้โหเป็นเส้นๆเลยนะคะ ดูไม่สวยงาม แล้วก็ทาแล้วดูเหมือนผิวมันวอก ผิวมันเวอร์ แล้วมันก็ไปติดเบาะที่รถบ้างหรือว่า หรือว่าแบบโดนน้ำนิดนิดนึงแล้วหลุดไปเลยเป็นคราบโอ้โห แล้วบางอันเวลาทาแล้วคือมันจะค่อนข้างเหนียวเนอะนะแล้วเราก็ต้องใช้แป้งฝุ่นเนี่ยมาตบตบตบที่ผิวอีกทีนึงก็ดูหนาดูแบบหลายชั้น แล้วนัตตี้ได้เจอ บี บี ผิวกายตัวนี้ นี่คือ บี บี ที่นัตตี้จะมาพูดถึงนี่ค่ะ ตัวนี้มีชื่อว่า bianco นะคะ Bianco Body Base นะคะ เป็น Body Base ที่ช่วยปรับผิวขาวกระจ่างใสได้ในทันทีได้ในประมาณ สิบห้า วิเท่านั้นเองผิวก็ขาวใสได้ แต่แต่แต่ต้องมีน้องๆหลายคนงงได้เลยว่าทาแล้วเนี่ยจะขาวแบบขาวเลยหรือเปล่าอ่าอันนี้มันจะเป็น body base ก็เหมือนทำหน้าที่เป็น บี บี ครีมนะคะ ที่ทาแล้วปรับผิวขาวกระจ่างใส แต่ว่าเมื่อเวลาเราล้างออกด้วยสบู่อะไรเงี้ยมันก็จะออกนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะ Bianco Body Base Cream นะคะ เป็นครีมปรับผิวกายให้ขาวในทันทีที่ทาค่ะ พร้อมกับมีสารป้องกันแสงแดดด้วยนะคะ ถึง เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกนะคะ คุณสมบัติพิเศษที่ตี้ชอบก็คือว่าตัวนี้จะกันน้ำไม่วอกไม่เวอร์ไม่ขาวแบบ ไม่ขาวแบบว่าเป็นหย่อมๆอ่ะ เออดูดูขาวแบบสม่ำเสมอขาวทั่วกันนะคะ แล้วก็ทาแล้วเหมือนไม่ได้ทา บี บี ครีมเหมือนเราผิวขาวแบบนี้มาตั้งแต่เกิด นี่ก็คือคุณสมบัติที่ลองแล้วรู้สึกโอเคมากๆสำหรับตัวนี้นะคะ แล้วตัวนี้เขาจะมีอยู่สองสีด้วยกันนะคะ หลอดจะมีสีชมพูแล้วก็สีเขียวนะคะ ก็คือว่าเราสามารถเลือกใช้ตามสภาพของสีผิวของเราได้นะคะ ถ้าคนที่ผิวขาวหน่อยเนี่ยแนะนำว่าให้ใช้สีเขียวนะคะ อันนี้จะเป็นกล่องสีเขียวนะคะ นี่ก็สำหรับคนที่ผิวขาวนะคะ เลือกใช้สีเขียวได้เลยก็จะปรับผิวให้กระจ่างใสขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งนะคะ ส่วนคนที่มีผิวค่อนข้างที่จะแบบผิวสองสีนะคะ ก็สามารถเลือกใช้ได้นะคะกับสีชมพูแบบนี้นะ สำหรับนัตตี้นะคะถ้าในชีวิตประจำวันนี้นัตตี้ก็ใช้สีชมพูนี่แหละนะคะแต่ว่าถ้าต้องไปออกงานถ้าต้องแบบว่าต้องการความเจิดจรัสออร่าเปล่งประกายนัตตี้ก็ใช้สีเขียวได้นะคะโอเคเดี๋ยวเราจะมาลองทาบนผิวกายดูดีกว่าเดี๋ยวตี้จะสวอตสีให้ชมก่อนทั้งสองสีนะคะว่า ทั้งสองสีนี้มีความแตกต่างกันอย่างไรกันบ้างนะคะด้านนี้เนี่ยจะเป็นสีเขียวนะคะแล้วก็ด้านนี้จะเป็นสีชมพูนะคะเดี๋ยวเราจะมาลองปาดสีเขียวก่อนนะคะจะเห็นว่าเวลาที่เราทาไปสักพักหนึ่งมันจะเกิดเป็นเหมือนเป็นเป็นหยดน้ำขึ้นมานะคะเหมือนทาแล้วจะแบบ เย็นๆแล้วก็ กลืนเข้าไปกับผิวเราเลยแบบนี้ อันนี้คือสีเขียวนะคะมาดูสีชมพูฝั่งนี้ เดี๋ยวมาลองทาที่ตัวนะคะนัตตี้จะทา ผิว แขนด้านนี้ก่อนนัตตี้จะลองใช้สีเขียวให้ดูนะคะเพิ่มความ เจิดจรัสเปล่งประกายนะคะนัตตี้เป็นคนขนเยอะมากนะคะ แต่ว่าทาตัวนี้นี่ไม่มีปัญหาเรื่องของการติดขนนะคะแล้วก็เกลี่ยแป๊บเดียวก็เนียนเข้ากับผิวนะคะ ถ้าใครที่จะทา บี บี ที่ผิวนี้แนะนำว่าให้ทาก่อนที่จะใส่เสื้อผ้าดีกว่านะคะเดี๋ยวจะทาครึ่งหนึ่ง ครึ่งตัวให้ดูก่อน ว่ามันแตกต่างกันอย่างไร ทาครึ่งตัว นัตตี้ทาฝั่งซ้ายนะคะของตัวก็สังเกตดูด้านบนนะคะตรงนี้จะค่อนข้างที่จะขาว ออร่านะคะตรงนี้ก็แบบดำๆหน่อยแล้วก็แขนดูออร่าเปล่งประกายขนาดนี้ดูอีกด้านหนึ่งถึง อะไรอ่ะ ดำมากแขนอีกข้างหนึ่งที่ยังไม่ได้ทาดูดำลงไปในทันใดเหมือนคนละคนกันเลยทีเดียวเชียวไม่มีปัญหาในเรื่องของคราบนะคะแล้วก็ดูเหมือนสีผิว ของเราจริงๆเลย เทียบอีกด้านหนึ่งนะคะ เดี๋ยวทาอีกข้างหนึ่งก่อนนะคะเดี๋ยวจะกลายเป็น มนุษย์สองสี ส่วนเรื่องกลิ่นนี่หอมมาก หอมแบบไม่ต้องไม่ต้องฉีดน้ำหอมเลยอะ ตัวนี้เนี่ยนัตตี้อะทาไปออกงานมาแล้วนะคะสีไม่ได้ drop ลงใดๆนะคะขาวเหมือนตอนทาตอนแรกเลยนะคะทา บี บี ที่ผิวเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะทั้งบริเวณนี้แล้วก็รวมไปถึงแขนทั้งสองข้างนะคะตอนนี้ผิวออร่าขึ้นมามากกว่าเดิมมากนะคะเหมือนประมาณว่าผิวขาวแบบนี้มาตั้งแต่เกิดนะคะหลังจากที่ได้ลองใช้แล้วนัตตี้ชอบมากนะคะก็เลยเอามาบอกเล่าสู่กันฟังสำหรับคนที่กำลังหา บี บี ทาผิวกายที่คุณสมบัติที่ทั้งกันน้ำนะคะทาแล้วเหมือนไม่ได้ทาอะไรนะคะไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะแล้วก็ไม่วอกนะคะไม่ติดเบาะแล้วก็สีไม่ drop ลงด้วยนะคะอันนี้ก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะคะที่อยากให้ไปลองดูนะคะก็มาเล่าสู่กันฟังให้ทุกคนได้เกิดกิเลสกันอีกแล้วในคลิปนี้นะคะมาดูราคานะคะสำหรับหลอดนี้เนี่ยจะขนาดจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิลิตร นะคะก็ค่อนข้าง ที่จะใช้ได้นานนะคะ เพราะว่าเราบีบนิดเดียวเนี่ยมันก็สามารถทาได้ทั่วผิวนะคะ เพราะว่ามันเป็นเนื้อครีมที่แบบค่อนข้างที่จะแบบเกลี่ยง่ายมากๆนะแต่ว่าถ้าซื้อแบบสอง สองหลอดอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมีโปรโมชั่นที่แบบลดลงไปอีกก็สามารถไปสอบถามเพิ่มเติมกันได้ เดี๋ยวตี้จะขึ้นช่องทางด้านล่างนี้นะคะ ก็ไปสอบถามกันได้นะคะกับ Bianco Body Base Cream นะคะ ก็เลิศมากจริงๆ แล้วดูสินัตตี้จะเทียบให้ดูนะคะ ระหว่าง before กับ after ก่อนที่ทานะคะ คือตอนแรกนี่แบบหน้ากับตัวนี่คนละสีเลยนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยผิวเนี่ยขาวออร่าขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดนะคะ หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกๆคนที่กำลังมองหา บีบีทาตัวอยู่นะคะ แล้วก็สามารถพูดคุยกับนัตตี้ได้ที่แฟนเพจนัตตี้พลอยแล้วก็ ไอ จี นัตตี้หนึ่งหนึ่งด้วยนะคะ เจอกันได้ในคลิปหน้านะไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ